อันนี้มันแน่นอน ใน ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะอิหม่ามหรือว่าผมคนเดียว ทุกภาคส่วนของสังคมเชื่อแล้วก็ เห็นด้วยว่าคือมันต้องมีที่พรบที่มาควบคุม
ยังมีความจำเป็นอยู่ค่ะเพราะว่าถ้ามีพรบตัวนี้พี่ว่ามันช่วยหลายๆด้านนะทั้งในเรื่องของด้านกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของเด็กเยาวชนในเรื่องของครอบครัวค่ะ
แต่ในความเป็นมนุษย์ในความเป็นคนในความเป็นปุถุชนทั้งหลายนี่มันกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่ธรรมดาสิ่งที่จำเป็นไปแล้วการสังสรรค์การอะไรต่างๆ แต่มันยังมีอีกบางกลุ่มซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้โดยเฉพาะเยาวชนโดยเฉพาะคนที่อายุยังต่ำกว่าหรือว่า ในวุฒิภาวะในการที่จะดูแลตัวเองนะ
การออกมาของตัวพรบควบคุมการเครื่องดื่มเนี่ยค่ะแทบจะไม่เป็นปัญหาของจังหวัดพัทลุงเลยเนื่องจากพัทลุงเนี่ยค่ะมันเป็นจังหวัดที่มีนักดื่มอันดับ1ใน5ของประเทศที่มีนักดื่มน้อยที่สุดที่ไม่รวมนราธิวาสปัตตานียะลาและก็สตูลมองในภาพรวมหรือภาพมองในภาพของเศรษฐกิจรวมเนี่ยค่ะมันก็ควบคุมได้ไม่เพียงพอ ในทางภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแบบนี้ค่ะถ้าพรบตัวนี้มันยังมีความหลักหลวมอยู่ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมที่แบบว่า ใช้ไม่เข้มงวดเกินไปหรือตัวกฎหมายของอาญาหรือกฎหมายของจราจรแบบนี้ค่ะที่เข้ามาดูแลหรือควบคุมเนี่ยมันไม่ได้ค่อนข้างที่จะไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
พรบตัวนี้ดีอยู่แล้วแต่ว่าทำยังไงที่จะให้คนเข้าถึงแล้วก็รับรู้ตระหนักในเรื่องของการนำพรบมาใช้แล้วก็ที่สำคัญคนที่ถือกฎหมายเนี่ยต้องเข้มข้นนะในเรื่องของการนำมาใช้ในเรื่องของการปรับนะคะ
ถ้าเรา ไปควบคุมเศรษฐกิจระดับชาวบ้านชาวไร่นะ ถามว่าชาวบ้านเขารู้ไหมว่าพรบคืออะไร ก็ไม่ได้รู้หรอก เขาปรุงเขาคิดจะขายเอาเงินจากผู้บริโภคแต่เขาไม่รู้หลักว่าพรบมันผิด
ผมว่ามันไม่มีปัญหานะ คือมันอิสระเสรีไม่ได้ไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะแค่สุราหรือแค่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันต้องมีกฎหมายต้องมีอะไรมาควบคุมแต่การมีส่วนร่วมในการกำหนดตรงนั้นต้องระดม จากทุกภาคส่วนมันต้องมีทุกฝ่ายที่ต้องเข้าไปดูแลไปร่างตรงนั้นแล้วก็อาจจะมอบหมายให้ตำรวจหรือว่ามอบหมายให้กับใครอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องมี
ก็อยากจะแนะนำให้เกี่ยวกับเรื่องของ เราสามารถทลายทุนผูกขาดได้แล้วก็ชูโรงเรื่องของ สุราชุมชนขึ้นมาเพื่อให้มาต่อสู้ได้กับสุรา ที่มันเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะคะหรือเรามีการอยากเสนอให้มีความเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็เข้มงวดควบคู่ไปกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเช่นการดื่มเนี่ยเรากำหนดขายในวัยเท่าไหร่การเข้าผับของ เยาวชนเนี่ยค่ะต้องกำหนดที่อายุเท่าไหร่แล้วตรวจบัตรได้จริงไหมก็เลยอยากจะแบบให้มีความเข้มงวดมากขึ้นควบคู่ไปกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะ
อยากให้คนพัทลุงเองตระหนักว่าถ้าเราเปิดแบบนี้ ผลที่ตามมาคืออะไรในเรื่องสุขภาพก็ดีในเรื่องของความมึนเมาในเรื่องของเวลาในเรื่องของครอบครัวโดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวเนี่ยความรุนแรงในครอบครัว อันดับหนึ่งก็คือมาจากเหล้าและก็สุราก็คือรวมๆก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
เพราะว่าการดื่มเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ดื่มแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบต่อ สังคมด้วยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายจราจรกฎหมายการขับขี่หรือว่าไม่ว่าเราจะดื่มในปริมาณมากเกินไปแล้วเราไปทะเลาะวิวาทเนี่ยมันก็ต้องเป็นกฎหมายอาญาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือว่าการใช้ความรุนแรงแบบนี้ค่ะ
ขอฝากว่าให้เรานี่ ได้เน้นในเรื่องของเยาวชน พยายามปลูกฝังให้ห่างไกลยาเสพติดทุกชนิด แล้วเราก็จะมีความเจริญ แล้วเราก็จะรู้หลักการควบคุม ทั้งผู้เสพและผู้บริโภค
ก็ฝากทุกคนว่าต้องช่วยกัน นะคนที่น่ากลัวที่สุดคือเยาวชน นะลูกหลานของเราถ้าอยู่ ในภาวะที่ติดยาหรือว่าติดสุราหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่มันจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆต่างๆอีกมากมาย